สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ TOYOTA REVO นะคะ คันนี้เป็นรุ่น PRERUNNER นะคะ Smart Cab 2.4 E Plus นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ มิติความยาวนะคะ 5,315 มิลลิเมตรนะคะ กว้าง 1,855 มิลลิเมตรนะคะ คันนี้นะคะบอกได้คำเดียวเลยว่าราคานะคะ เปิดมาแค่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ ดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจกนะคะสามารถปรับขึ้นลงอัตโนมัตินั่นเองนะคะแล้วนะคะในส่วนของพวงมาลัยนะคะก็ จะสามารถปรับได้ 4 ทิศทางด้วยกันนะคะสูงต่ำและเข้าออกได้เลยนะคะกุญแจก็จะเป็นในส่วนของกุญแจรีโมทนั่นเองนะคะเรามาในส่วนของปุ่มฟังก์ชันกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงนะคะโทรศัพท์และ MID นะคะอยู่ตรงพวงมาลัยนั่นเองนะคะ มาดูเลขไมล์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ ใช้งานแค่ 94,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของระบบเครื่องเสียงและการเชื่อมต่อกันบ้างนะคะ การเชื่อมต่อด้วย USB นะคะ การเชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะคะ แล้วสามารถเสียบสาย AUX นะคะ รองรับนะคะในส่วนของการรับโทรศัพท์ได้อีกด้วยนะคะ มีวิทยุ FM AM นะคะ เครื่องเล่น DVD นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีสัญญาณการเตือนรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยทุกการเดินทางอีกด้วยนะคะ แล้วมาในส่วนของระบบแอร์นะคะ ก็สามารถนะคะปรับความเย็นนะคะ ได้ตามใจชอบกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของระบบเกียร์กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะนั่นเองนะคะแล้วนะคะข้างๆในส่วนของมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มนะคะก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบประหยัด Eco นะคะแล้วแบบสปอร์ตเพิ่มพลัง power นั่นเองนะคะ สำหรับภายในนะคะเบาะนั่งด้านหน้านะคะก็สามารถปรับเลื่อนและปรับเอนได้นะคะแล้วเบาะนั่งด้านคนขับนะคะสามารถปรับระดับสูงต่ำได้อีกด้วยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยนะคะ3ที่ด้วยกันนะคะมีที่พวงมาลัยนะคะฝั่งคนขับนะคะและตรงหัวเข่านะคะแล้วอีกที่หนึ่งนะคะก็จะอยู่ตรงฝั่งคนนั่งข้างนะคะมีระบบเบรก ABS นั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของเชื้อเพลิงกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเชื้อเพลิงก็จะเป็นในส่วนของดีเซลนั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะคะแถวเรียง 16 วาล์วความจุกระบอกสูบ 2,393 ซีซีอัตราส่วนกำลังอัด 15.6 ต่อ 1 นะคะกำลังสูงสุด 150 แรงม้า ระบบจ่ายน้ำมันหัวฉีด Direct Injection แบบ Common Rail นะคะ ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตรนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับในส่วนของ Toyota Revo คันนี้นะคะ ถ้าชอบนะคะถูกอกถูกใจนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้านล่างกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ มาเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ